เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะกำลังนำเข้าครับ ถ้าแกงล้างหม้อ หายานาง หาผักอีตู่ ถ่าโลด ไปแล้วครับ เห็ดเผาะ หลายอีหลีครับ เห็ดเผาะ บ่มีหยังเว้าครับ มื้อนี้เว้าแต่เรื่องเห็ดเผาะอย่างเดียว เห็ดเผาะครับ แม่นปัดเลย เห็ดเผาะหลายอีหลีครับ หลายอีหลี โลเท่าไหร่วันนี้
โลละ 150 ครับ
150 บาทครับ กำลังนำเข้าจากกัมพูชาด้วยครับ เห็ดเผาะ
ไม่ซื้อเหรอครับ
หลายคักหลายแน่ พุ้นล่ะ โย่จนตดออกสามเทื่อ เทื่อสิฮอด เห็ดเผาะครับ แม่นบัดเลย บรรยากาศช่องอานมาครับ เปิดวันอังคารกับวันพฤหัสบดีนะครับ แม่ค้าแม่ขายกำลังเอาเห็ดเผาะเข้าไปขายฝั่งไทยครับ หลายอีหลี สินค้านำเข้าช่วงนี้ครับ เห็ดเผาะ แม่นเบิดครับ แม่นเบิด แม่นเบิด มีแต่เห็ดเผาะอ้อยต่อยครับ หลายอีหลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คักอีหลีเด้อครับ เนียงเนียงละออละออนี่ พุ้นล่ะ เต็มลำรถไปเลยครับ เห็ดเผาะล้วนๆ เลย ตอนนี้กำลังนำเข้ามาฝั่งไทย ยังบ่ได้เอาขึ้นรถครับ ราคาอยู่ที่ได้ยินว่า 150 บาทครับ บ่ฮู้ว่าซื้อปลีกเท่าใด เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน